Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะมิตรรักแฟนหวยทุกท่านวันนี้มาพบกับเจ๊ส้ม หวยเด็ดเช่นเคยจ้า วันนี้นะคะส้มจะมารีวิวกลุ่มของสามารถวินค่ะเพื่อนๆมีทั้งหมด สิบเอ็ด กลุ่มนะคะรวมกลุ่มส้มด้วยนะคะมาดูกันค่ะว่ากลุ่มของสามารถวินแอดมินต่างๆที่ดังๆใน YouTube นะคะจะมาวางเลขให้แม่นจริงไหมทำให้ลูกค้าหรือสมาชิกในกลุ่มนี้บวกกันถอนรัวๆจริงไหมนะคะด้านขวามือของหน้าจอนะคะจะเป็นกลุ่มของสามารถวินค่ะนี่ส้มจะขึ้นให้ดูเลยเนาะกลุ่มเยอะมากๆเลยค่ะสมาชิกเกือบจะเต็มทุกกลุ่มแล้วนะคะตอนนี้นี่ค่ะเดี๋ยวส้มเปิดไปให้ดูเนาะนี่ค่ะเดี๋ยวส้มขอเข้าเป็นกลุ่ม วี หก แล้วกันนะคะวันนี้จะแทงตามกลุ่ม วี หก นะคะมารีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วก็แทงให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะกลุ่ม วี หก นะคะเพื่อนๆในกลุ่มนะคะสามารถไปวางแนวทางได้นะคะคือทางเราไม่ปิดกั้นนะคะอยากให้เพื่อนๆได้วางเลขช่วยกันจะได้บวกบวกกันรัวๆเลยนะคะโอเคค่ะนี่นะคะก็จะเป็นการวางหวยของแอดมินต่างๆนะคะตอนนี้แอดมินอะไรวางด้วยเอ่ยเดี๋ยวส้มขอดูหน่อยก่อนนะคะแอดมินแพตตี้ค่ะตอนนี้เนาะแล้วก็มีแอดมินน้ำฟ้าวางด้วยนะคะโอเคค่ะวันนี้นะคะส้มจะลองแทงนะคะด้วยงบ สี่ร้อยแปดสิบสี่ บาทนะคะเป็นเศษเหลือๆเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวส้มขอแทงตามแอดมินแพตตี้ดีกว่านะแอดมินแพตตี้นี่หัวใจรัวๆเลยนะคะหลุดน้อยอยู่นะเนี่ยโอเคค่ะเราจะเล่นเป็นจับยี่กีหนึ่ง สอง สามนะคะโอเคค่ะเข้ามาที่ผลหวยนะคะเราต้องดูผลหวยประกอบไปด้วยนะคะเพื่อดูเลขไหลนะคะไม่ใช่อยู่เฉยๆไปแทงเลยเด้อเราต้องดูก่อนนะคะสำหรับรอบที่ สี่สิบหก นี่นะคะเดี๋ยวส้มจะแทงตามแอดมินแพตตี้นะคะส้มขอแทงเป็นเลขศูนย์ละกันค่ะเพราะว่าศูนย์น่าจะไหลน่าจะเข้านะคะโอเคค่ะเดี๋ยวออกมาแทงหวยกันเลยค่ะเลือกเป็นจับยี่กีหนึ่ง สอง สามรอบที่สี่สิบหกจ้า กดแทงสองตัวบนสองตัวล่างแล้วก็เก้าประตูนะคะแทงไปที่เลขศูนย์เลยค่ะโอเคค่ะรอบนี้นะคะส้มจะแทงไปตัวละเท่าไหร่ดีตัวละสิบบาทนะคะเพราะว่าเท่าทุนนะคะจะได้ไม่ต้องคิดยากเนาะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลหวยสักครู่นะคะ แล้วผลหวยก็ออกแล้วค่ะคือเราถูกรางวัลนะคะก็จะมีบอร์ดรายงานเพื่อนๆด้วยนะคะนี่สำหรับใครที่ไม่อยากเข้าดูหน้าเว็บนะคะผลหวยนะคะส้มก็บวกไป หนึ่งพันแปดร้อย นะคะได้เด้งแน่เลยคิดว่าทั้งบนทั้งล่างโอเคค่ะเข้ามาดูผลหวยกันดีกว่าค่ะออกเป็นสองตัวบนนะคะหกสิบล่างเจ็ดสิบนะคะอุ้ยสุดมากค่ะสำหรับแอดมินแพตตี้นะคะเด้งเด้งไปเลยค่ะในกลุ่มคงบวกกันรัวๆแน่เลยตอนนี้โอเคค่ะเดี๋ยวส้มมารอแอดมินแพตตี้วางรอบต่อไปดีกว่าแอดมินสกายก็มาแล้วนะคะสำหรับตอนนี้แอดมินมาวางเยอะมากๆเลยตอนนี้นะคะโอเคค่ะแอดมินแพตตี้วางแนวทางละสำหรับรอบที่สี่สิบเจ็ดนะคะแอตตี้วางเป็น รูดหรือวิ่งสี่และสองนะคะสำหรับรอบนี้นะคะส้มคิดว่าน่าจะเป็นสี่นะดูแล้วสี่น่าจะไหลอีกโอเคค่ะออกมาแทงหวยกันดีกว่าค่ะเลือกเป็นจับยี่กีหนึ่ง สอง สามรอบที่สี่สิบเจ็ดนะคะ สองตัวบนสองตัวล่างแล้วก็สิบเก้าประตูนะคะแทงเลขสี่ลงไปเลยจ้า ตัวละเท่าไหร่ดีสิบห้าบาทดีไหม โอ้ยอยากได้กำไรเยอะเอาเป็นตัวละยี่สิบบาทดีกว่า ลงทุนไปเจ็ดร้อยหกสิบบาทนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมารอลุ้นผลหวยสักครู่นะคะ และผลหวยก็ออกแล้วค่ะคือเราไม่ถูกนะคะรอบนี้ โอ้ไม่เป็นไรค่ะแต่ยังดูจากสถิติแอดมินแพตตี้ยังเข้าเยอะอยู่อยู่ดีนะคะเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องตามทุกรอบเหมือนส้มก็ได้เลยนะคะดูก่อนค่ะแต่ตอนนี้เราก็ยังได้กำไรอยู่นะคะยังไม่เสียกำไรนะคะส้มขอแทงตามแอดมินน้ำฟ้าดีกว่าห้องยี่กี่ธรรมดาเพิ่งผิดแค่สองรอบเองค่ะบวกรัวๆอยู่นะคะเนี่ยเดี๋ยวดูผลหวยของห้องยี่กี่ธรรมดาก่อนเนาะ รอบที่สามสิบสองนะคะส้มจะขอแทงเป็นเลขหกค่ะคิดว่าหกน่าจะมาเพราะว่าสี่คงไม่ไหลหรอกหกน่าจะมาโอเคค่ะออกมาแทงหวยกันเลยค่ะ เลือกเป็นจับยี่กีธรรมดานะคะรอบที่สามสิบสองกดแทงสองตัวบนสองตัวล่างสิบเก้าประตูนะคะแทงหกไปเลยค่ะรอบนี้นะคะส้มจะเล่นทบนะคะรอบที่แล้วเล่นไปที่ตัวละยี่สิบบาทใช่ไหมคะรอบนี้ส้มจะแทงไปที่ตัวละสามสิบบาทหมดตัวเลยนะคะรอบนี้จะแทงไปทั้งหมดเลยค่ะเพราะว่ารอบนี้น่าจะมาเพราะว่าดูจากสถิติแล้วแอดมินน้ำฟ้าวางถูกเยอะมากบวกรัวๆเลยนะคะผิดแค่สองรอบเองค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามารอลุ้นผลหวยกันนะคะ แล้วผลหวยก็ออกแล้วค่ะคือเราถูกรางวัลนะคะเพื่อนๆบวกไป สองพันเจ็ดร้อย บาทค่ะผลหวยข้างๆนะคะตามบอร์ดของในไลน์เนาะออกเป็นเจ็ดหกนะคะสองตัวล่างโอเคค่ะโอเคนะคะแอดมินแพตตี้ก็ขอไปพักแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปถอนเงินกันดีกว่าค่ะจากทุนสี่ร้อยแปดสิบสี่บาทนะคะ รอบนี้วันนี้ส้มจะถอนไป สองพันเจ็ดร้อย บาทค่ะกำไรนะคะ สองพันสามร้อย หรือเปล่าน่าจะ สองพันสามร้อย นะคะ โอเคค่ะถอนเงินเลยค่ะ เดี๋ยวเรามารอเงินเข้าแป๊บหนึ่งนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจอยากเข้ากลุ่มของสามารถวินนะคะก็ทักมาเลยค่ะทักมาที่ ไลน์ แอดนะคะ เอส เอส เอ็ม Win นะคะเดี๋ยวส้มจะขึ้นไว้ให้นะคะเข้าฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะนอกจากวางยี่กี่ให้แล้วนะคะยังวางเลขหุ้นต่างๆด้วยค่ะลาวฮานอยรัฐบาลวางให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะแอดมาเลยค่ะมีแอดมินคอยตอบคอยบริการนะคะมีโปรโมชั่นต่างๆด้วยนะจะแจ้งไว้ในไลน์ด้วยเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะแอดมาเลยนะคะโอเคค่ะตอนนี้เงินก็เข้าแล้วนะคะเข้าเร็วมากๆนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ส้มก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้รีบอยู่นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย